อืม
หนังสือไม่ใส่นะกราบขอบพระคุณ
Center อยู่ตรงไหน
หนังสือถ้าไม่เอาไปเอาไว้ที่โต๊ะโฆษก
center นั่นไง ตรงกลาง
หนังสือถ้าไม่เอา หนังสือถ้าไม่เอาไปเอาไว้ที่โต๊ะโฆษก เราจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้ ตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามโฆษกนะ อันนี้สร้างโบสถ์อันนี้ที่ดิน เราจะทำบุญอะไรใส่ตัวเลขเอง100 200 100ครึ่งร้อยเราก็ใส่ตัวเลขเอง ที่ดินตารางวาละ1 บาท ที่ดินตารางวาละ1 บาท100 บาท100 ตารางวา อะไรนะ มาเลยค่ะไว้ตรงนี้ ได้ของที่ระลึกแล้วหรือยังปฏิทินได้แล้วนะโอเคสาธุได้ครับโอนเงินเข้าบัญชีวัดเลย ทำบุญสร้างวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว โอนได้ครับนี่บัญชี
ฮะ
QR code
ไปเข้าไปไหว้พระข้างในไป แล้วทำไมไม่ถอดถุงเท้ากัน มันก็เปียกมันก็เปื้อนเลย
มีบุญทอดกฐินที่ดินสร้างโบสถ์ ตามกำลังศรัทธา เข้ามาไหว้พระด้านในวิหารนะกราบไหว้ขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ด้านในวิหารนะโยม
เอ้ยตบมือด้วยเก่ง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 เออเก่งเก่ง